เรื่อง Digital Wallet นะครับอีกเรื่องที่น่ากังวลมากๆก็คือถ้าเชนร้านสะดวกซื้อยักษ์ใหญ่นะครับซึ่งเป็นกลุ่มนายทุนค้าปลีกค้าส่ง ถ้ารับ Digital Wallet ได้ เงินระดับแสนล้านจะไม่ได้ถูกกระจายลงไปในท้องถิ่นนะครับ แต่จะถูกดูดเข้าส่วนกลางเข้ามายังบัญชีของบริษัทจำกัดมหาชนที่เป็นนายทุนค้าปลีกรายนั้น ความน่ากลัวต่อมาครับ ไม่ใช่แค่เงินถูกดูดเข้าส่วนกลางไม่ได้กระจายในร้านค้าชุมชนแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเกิดประชาชนไปซื้อนมซื้อผงซักฟอกซื้อยาสระผมซื้อสบู่กับร้านเชนสะดวกซื้อรายนั้นแล้วก็จะไม่มาซื้อ ร้านเครือข่ายชุมชนร้านค้ารายย่อยในชุมชนใช่ไหมครับ เครดิตหกเดือนสายป่านของร้านรายย่อย ไม่ยาวขนาดนั้นอยู่แล้วไม่ได้มีเงินสดมากมายอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วคราวนี้ในระยะเวลาหกเดือน ร้านค้ารายย่อยในชุมชนก็จะทยอยตายเพราะถ้าคนไปซื้อในเชน ร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ร้านสะดวกซื้อขนาดใหญ่เขาก็จะไม่มาซื้อสบู่ก้อนนั้นซ้ำยาสระผมนั้นซ้ำนมกล่องนั้นซ้ำที่ร้านค้ารายย่อยในชุมชนใช่ไหมครับในหกเดือน โชห่วยร้านค้ารายย่อยในชุมชนอาจจะตายเรียบ นโยบายนี้จึงอาจจะเป็นนโยบาย ในการกำจัดร้านโชห่วยที่เป็นคู่แข่งสำคัญของเชนร้านสะดวกซื้อ ก็ได้และหลังจากหกเดือนครับคราวนี้แหละครับเชนร้านสะดวกซื้อยึดทั่วไทยไม่มีคู่แข่งอำนาจผูกขาดมากกว่าเดิมอำนาจในการต่อรองกับผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคมากกว่าเดิมมีอำนาจเหนือตลาดมากกว่าเดิมนี่จึงเป็นนโยบายที่เราจะต้องจับตาร่วมกันว่า เชนร้านสะดวกซื้อที่เป็นบริษัทจำกัดมหาชนจะถือเป็นร้านค้าขนาดเล็กได้ยังไงครับเดี๋ยวเราต้องติดตามกันดูครับ